จังหวัดชลบุรีจัดพิธีเวียนธูปเนื่องในเทศกาลถือศีลกินเจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ที่สมาคมพุทธมามกะสว่างประทีปธรรมสถานศรีราชา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี นายสมปองสะพรั่งผล นายกกิตติมศักดิ์ สมาคมพุทธมามกะสว่างประทีปธรรมสถานศรีราชา เป็นประธานในพิธีแห่เวียนธูปเนื่องในเทศกาลถือศีลกินเจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายในพิธีก็จะมีคณะเกงจูหรือคณะสวดมนต์จีน เป็นผู้ประกอบพิธีสวดมนต์นำผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมเดินเวียนธูปพร้อมกับตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากเทพเจ้า เก้า พระองค์ ซึ่งโดยความเชื่อก็เชื่อกันว่าการเดินธูปหรือเวียนธูปในเทศกาลถือศีลกินเจ เป็นการสรรเสริญและรับพรจากเทพเจ้า เมื่อรับพรแล้วก็จะทำให้จิตใจเบิกบานผ่องแผ้ว มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งครอบครัวและในชีวิตสืบต่อไปครับ ท่านนายอำเภอศรีราชาครับ ท่านวรจักรสถาพรพินโยพร้อมด้วยคณะกรรมการและผู้ที่ถือศีลกินเจครับ ร่วมขบวนแห่ไปยังสวนสุขภาพเทศบาลเมืองศรีราชา ทำพิธีลอยกระทงเจ สืบสานประเพณีลอยกระทงเจ แล้วก็นำกระทงขนาดใหญ่ลงไปลอยครับ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และสักการะบูชาขอพรองค์เทพเจ้าทั้งเก้าพระองค์ จากนั้นร่วมพิธีขบวนแห่ออกจากมณฑลพิธีภายในโรงเจสว่างประทีปนำกระทงไปลอยยังชายทะเลสวนสุขภาพ เทศบาลเมืองศรีราชา เพื่อขอขมาพระแม่คงคา และเชิญดวงวิญญาณเร่ร่อนไร้ญาติ ซึ่งอยู่ในพระแม่คงคามารับเครื่องเซ่นไหว้ในพิธีดวงวิญญาณไร้ญาติในวันรุ่งขึ้นครับ โดยสำหรับพิธีลอยกระทงในแม่น้ำช่วงเทศกาลกินเจแบบนี้ครับ ก็เป็นการลอยเพื่อสักการะแล้วแต่ความเชื่อนะครับ บางคนบอกว่าเอ่อขอขมาพระแม่คงคา บางคนก็ลอยเพื่อสักการะพระพุทธเจ้าพระยูไลนะครับ หรือว่าบางท่านเนี่ยก็ถือว่าเป็นการให้ทานก็หลากหลายความเชื่อแต่นี้ก็เป็นการสืบสานประเพณีดีๆครับในช่วงของเทศกาลถือศีลกินเจที่ชลบุรีครับ